สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่น่ารักในช่อง Channel natcha86 Tarot เนาะมาพบกับแม่หมอณัชชาอีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้มาทำนายดวงความรักความสัมพันธ์เกี่ยวกับหัวข้อ topic ที่ว่า เขาคนนั้น move on ไปจากเราได้แล้วจริงๆเหรอ เขามีใจรู้สึกนึกคิดอย่างไรและสถานการณ์ของเรากับเขาจะเป็นไปอย่างไรนะคะ เรามาส่องใจแล้วก็มาดูใจเขากันว่าในหัวข้อ topic เนี้ย เขาอะ move on ไปจากเราแล้วใช่ไหม เขาเป็นอย่างไรแล้วนะคะ เราตั้งจิตอธิษฐานถึงคนคนนั้นของคุณนะคะ แล้วก็ลืมตาคุณมา คุณชอบพลังงานไพ่กองไหน หรือคริสตัลสีไหนนะคะ คุณเลือกได้ในสิ่งที่คุณต้องการเนาะ โอเค ขอบคุณการกด Subscribe การกดติดตาม และกำลังใจที่มีให้กับแม่หมอณัชชานะคะ ขอบคุณมากๆที่อยู่ด้วยกันมาตลอดนะคะ กองที่1คือสีเขียว กองที่2คือสีชมพู กองที่3คือสีม่วง โอเค ตั้งจิตอธิษฐาน ตั้งสมาธิ แล้วก็ไปฟังคำทำนายได้เลยนะคะ โอเค ไปกันเลยนะ ตอนนี้คือสีเขียวอยู่ตรงนี้นะคะ วันนี้แม่หมอเปลี่ยนเชิงเทียนใหม่ สวยไหม <laughs> อ่ะ มาดูค่ะว่าพลังงานของคุณ energy ของคุณที่คุณเป็นอยู่ในเวลาขณะนี้เป็นอย่างไร ก่อนอื่นเลยเช็คพลังงานของคุณก่อนเสมอนะคะที่รัก ขอดูค่ะ3ใบ ขอเช็คพลังงานคุณคร่าวๆ3ใบนะ เหมือนความรักของคุณอยู่ในช่วงของการฟันฝ่าอุปสรรคหรือความรักอาจจะมีการช่วงชิงแย่งชิง อาจจะความรักของคุณมันอาจจะไม่ได้ สวยหรูเนาะในการที่จะฝ่าฟันอะไรไปได้ง่ายๆ มันมีทั้งสังคมครอบครัวหรือสถานะอะไรต่างๆ ที่มันต้องฝ่าฟันอุปสรรคในความสัมพันธ์ มันค่อนข้างที่จะยากแล้วก็เหนื่อยแล้วก็หนักในความรู้สึก กับคนที่คุณนึกถึงหรือสถานการณ์ความรักในสิ่งที่คุณเป็นบางท่านก็เครียดเหนื่อยหนักกับงานและความสัมพันธ์กับคนคนนี้ที่คุณนึกถึงคุณเป็นกังวลคุณคิดถึง คุณมีความ เป็นกระวนกระวายใจกับความสัมพันธ์นี้เหมือนคุณคิดมากคุณมีความเครียดคุณมีภวังค์ของการกังวลกับความสัมพันธ์กับคนคนนี้ที่เขาหายจากคุณไปหรือเขา move on จากคุณไปคุณมีความรู้สึกว่า เหมือนคุณพยายามทำทุกอย่างด้วยดีมาตลอด แต่สิ่งนี้ ทำไมมันยังไม่เป็นไปอย่างที่คุณตั้งใจ หรือหวังไว้อยากจะให้มันประสบในความสำเร็จในเรื่องของความรักกับคนคนนี้อะไรประมาณนี้นะคะถ้าคุณเป็นพลังงานแบบนี้ไปต่อกันได้นะคะ ขอดูค่ะว่า แล้วเขาคนนั้นเนาะเขา move on ไปจากเราแล้วได้แล้วจริงๆเหรอเขาเป็นยังไงบ้างกับเราในตอนนี้พลังงานของเขา สิ่งที่เขาเป็นกับเราเขาเป็นอย่างไรขอดูสิคะ อุ้ยไพ่หล่น ขอดูซิว่าเขาเป็นอย่างไรกับเรา The Death King of Wands Three of Cups The Lover สิ่งที่เห็นสิ่งที่เป็นเขากับเรามันจบขาดตัดขาดจากความสัมพันธ์ไปแล้วนะคะ คือเขาหมดความรู้สึกตรงนี้ใน passion ของความรู้สึกของความรักที่มีกับเราไปแล้วนะ มันได้จบ มันได้เลิกลา มันได้จบไปแล้วกับความสัมพันธ์ ตอนนี้เหมือนเขามุ่งมั่น ในสิ่งที่เขาเลือก เขามุ่งมั่นในสิ่งที่เขาตัดสินใจแล้วก็ดำเนินไปข้างหน้า เหมือนรักของคุณกับเขามันอาจจะเป็นรักที่ต้องแย่งชิง หรือเป็นรักซ้อนรักสามเศร้า มันอาจจะเป็นเราหรือเขาไหมนะคะ แต่ในสถานการณ์ของความสัมพันธ์เท่าที่เห็นคือว่ามันไม่ใช่แค่อุปสรรคในเรื่องของสถานะสังคม แต่มันเป็นอุปสรรคในเรื่องของการเป็นมีมือที่สามหรือ ใครสักคนหนึ่งคือมีอีกคนนะคะและตอนนี้เหมือนเขา เจอเหมือนเจอคนใหม่ เจอความรักใหม่กำลังเรียนรู้กำลังพัฒนาในความสัมพันธ์นี้นะคะ ในสิ่งที่เขาเป็นกับเรา สิ่งที่เขารู้สึกกับเรา คือเขาได้จบกับเราไปแล้วนะ ในสิ่งที่เขาเป็นในเวลาขณะนี้นะคะเขามุ่งมั่นไปข้างหน้าแล้วก็ move on ไปข้างหน้านะ แล้วเขาเองก็ยังนึกถึง โอเค เขายังคิดถึงความดี ในสิ่งที่คุณเคยทำให้กับเขา แต่เขาเชื่อว่า สถานการณ์คุณกับเขาอ่ะมันค่อนข้างที่จะนิ่งและมันไม่สามารถที่จะพัฒนาในความสัมพันธ์ไปได้แล้ว เขาอยากให้คุณมีความหวังใหม่ มีความฝันใหม่ และเจอกับคนที่ดี เจอกับคนที่ สามารถให้passion หรือให้อะไรที่ทัศนคติคล้ายๆกัน มีแนวทางความรักความสัมพันธ์คล้ายๆกัน ซึ่งเขาเป็นคนที่ไม่มีความอดทนเพียงพอที่จะฟันฝ่าอุปสรรคอะไรร่วมไปกับเราได้นะคะ สถานการณ์ของเรากับเขามันค่อนข้างที่จะนิ่งมาก เขาไม่ได้สอดส่องอะไรเรามากแล้วนะแต่เขาก็เหมือนดูเราอยู่ห่างๆ คิดถึงเราอยู่ห่างๆ นึกถึงเราอยู่ห่างๆ แต่เขาเองไปเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ ๆ แล้วนะคะ มุ่งมั่นกับสิ่งใหม่ ๆ เหมือนเขาเป็นสาย earth สายปาร์ตี้ สายสนุกสายสนานสายเฮฮา เจอคนพบคนผู้คนมากมาย หรือเจอกับความรักครั้งใหม่ มีคนที่เข้ามาเรียนรู้พัฒนาในความสัมพันธ์ของเขาแล้วนะคะ ถามว่าเขา move on ไปจากเราได้แล้วจริงๆไหมนะคะ ในข้อนี้นะ เขา move on ไปจากเราจริงๆแล้วใช่ไหม เขา move on ไปและได้แล้วนะคะ เพราะว่าเรากับเขาทัศนคติอีโก้คำพูดต่างๆ แนวคิดทัศนคติแตกต่างกันไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วง สถานะสังคมและสถานะของ เรื่องของการคบหาดูใจหรือเรื่องของสถานะของความเป็นอยู่นะคะ หลายๆอย่าง มันเป็นเรื่องของความ ในเรื่องของการงานเรื่องของการเงินและสถานะสังคมทางสังคม และอีกที่สำคัญคือเขาไปเจอคนใหม่ เขาพบคนใหม่ เขามีการเรียนรู้แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ครั้งใหม่รักครั้งใหม่นะคะ ซึ่งกับเราสถานการณ์มันนิ่ง มันนิ่ง มันเงียบ มัน เหนื่อย มันหนัก คือความหวังการรอคอยหรือการที่จะรอให้เขาวนเวียนกลับมา มันเป็นไปได้ยากนะคะ มันเป็นไปได้ยาก มันจบแล้ว มันผ่านไปแล้วนะคะ ในระหว่างของเรากับเขา เขาสามารถ move on ไปจากเราได้แล้วจริง ๆ สิ่งที่เขา move on ได้ สิ่งที่เขาไปได้ เพราะว่าเขามีความรักครั้งใหม่ เขาเจอคนใหม่ เขาเจอชีวิตใหม่ เขาเจอสิ่งใหม่ สิ่งที่เขา ไม่ใช่ว่าเขาไม่นึกถึงคุณ ไม่ใช่ว่าเขาไม่คิดถึงคุณ เขารู้ว่าคุณเป็นคนดี เขารู้ว่าคุณเป็นคนที่เป็นคนเก่ง มีความรู้ มีความสามารถ และก็มีการงาน มีการเงินที่ดี เขาหวังว่าจะให้คุณได้เจอ กับคนที่มีทัศนคติในแนวทางของชีวิตที่ไปแนวทางเหมือนๆกันนะคะกับคุณ ซึ่งตัวเขาอะไม่สามารถทำตรงเนี้ยให้กับคุณได้ ทัศนคติช่วงวัยสังคมคือมันแตกต่างกัน มันมีความแตกต่างกันหลายๆอย่างคุณกับเขาก็เลยไปกันไม่ได้ในบริบทนี้นะคะ โอเค ในตามหัวข้อ topic เนาะเรามาขอคำแนะนำและคำเปิดและคำช่วยเหลือคุณว่าคุณควรทำอย่างไรกับสถานการณ์กับความสัมพันธ์นี้กับคนคนนี้คะ โอ้โห ความหวังใหม่ ครอบครัวใหม่ สิ่งใหม่ หรือคนใหม่นะคะ คุณเมื่อเขาปลดปล่อย หรือเขาเลิกลาจบขาดไปจากเรา เขาไม่รอเราแล้ว แล้วเขา move on ไปจากเราได้แล้วไพ่บอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่า คุณต้องปลดปล่อยตัวเองออกมาจากตรงนี้นะคะ ไม่นึกถึงไม่คิดถึงมันอาจจะพูดง่าย แต่มันอาจจะทำยาก แต่ถ้าเราไม่ลงมือทำเลย มันก็ ไม่มีการเริ่มต้นเนาะเหมือนคุณต้องปลดปล่อยตัวเองออกมาจากจุดมืดปลดปล่อยตัวเองออกมาจากสิ่งที่ มันเป็นไปไม่ได้แล้วนะคะ เขาปลดปล่อยเราแล้ว เราก็ต้องปลดปล่อยเขาปลดปล่อยตัวเองออกจากเงามืดปลดปล่อยตัวเองออกจากสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้นะคะ เนี่ยสิ่งใหม่อนาคตใหม่ความหวังใหม่ และความรักครั้งใหม่ ความรักครั้งใหม่รอคุณอยู่ข้างหน้า คุณจะได้พบรัก พบกับคนที่ศีลเสมอกับคุณ พบกับคนที่มีทัศนคติเดียวกันกับคุณ คุณจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ในเร็วๆนี้นะคะ หรืออาจบางท่านก็อาจจะเจอกับความสัมพันธ์กับคนใหม่รักครั้งใหม่ เหมือนการเรียนรู้สิ่งใหม่กับคนใหม่ จะดีกว่าที่จะรอคอยกับคนคนนี้ เพราะว่าคนคนนี้กับคุณมันมีแนวคิดทัศนคติ ถึงยังไงมันก็ไม่สามารถที่จะลงตัว ถึงจะวนเวียนกลับมามัน มันก็ไม่ควรที่จะรออะค่ะในบริบทของไพ่ทาโร่ที่เกิดขึ้นในตรงนี้นะที่แม่หมอเห็น ฉะนั้นสิ่งที่แม่หมอเปิดคำแนะนำให้กับคุณคือ การที่คุณมีความหวังใหม่ ปลดปล่อยตัวเองออกมาจากความเศร้า จากความเสียใจ ปลดปล่อยตัวเองออกมาจากเงามืด ปลดปล่อยตัวเองออกมาจากความหวังกับคนคนนี้ เมื่อคุณปลดปล่อยตรงนี้ได้ คุณเปิดตัวเองได้ พบเรียนรู้กับสิ่งใหม่กับคนใหม่ หรือเปิดใจตัวเองได้ คุณจะพบเจอกับรักครั้งใหม่ บางคนก็ได้พบเจอกับคู่ต่างชาติ เป็นการเรียนรู้ความรัก ครั้งใหม่ เป็นคนที่จะทำให้คุณมีความสุขใจ แล้วก็มีทัศนคติ มีแนวทางความสัมพันธ์ มีความต้องการในเรื่องของความรักที่มีทัศนคติตรงกันนะคะ เนี่ยคือสิ่งที่เกิดขึ้นในค่ะในที่สำหรับการแนะนำให้กับคุณนะ โอเค เรามาขอดูค่ะว่า3ข้อความเขาฝากถึงคุณ เขาอยากบอกอะไรถึงคุณคะ ฉันท้อเหลือเกิน ระหว่างคุณกับเขา เขาอาจจะไม่สู้กับเราจริงๆด้วยอะเนาะแต่เขาก็อยากจะบอกว่าขอนอนกอดคุณนะคะ แบบนี้นานๆ เหมือนเขาอาจจะเคยคิดถึง ในเรื่องราวนั้นกับเราไหมเนาะเขาอยากจะฝากบอกคุณแบบนั้นนะคะ อันนี้ไม่ใช่นะเอาใหม่ขอสับใหม่คุณคือคนที่ฉันตามหานะคะ อีกหนึ่งข้อความแล้วกัน คุณคือลมหายใจ จริงๆเขาก็มีพลังงานที่รักคุณและก็คิดถึงคุณอยู่แหละ แต่ว่าด้วยทัศนคติหรือสังคมหรือสภาวะในสิ่งที่เป็นมันอาจจะเป็นไปไม่ได้แล้ว และที่สำคัญ สายของเขามันเป็นสายปาร์ตี้สายพบเจอผู้คนเนาะแล้วเราเองก็อาจจะเป็นสายทำงาน เป็นคนทำงาน เป็นคนที่มีความคาดหวังเรื่องของครอบครัวไหมนะคะ เราก็เลยอาจจะมีความแตกต่างกัน ในเรื่องของทัศนคติในแนวทางของความรักความสัมพันธ์ โอเคแม่หมอเป็นกำลังใจให้ขอให้คุณก้าวผ่านไปได้ในทุกๆเส้นทางของความสัมพันธ์ ขอให้คุณพบเจอกับเนื้อคู่ที่ใช่ พบเจอกับความรักที่ดีโดยเร็ววันนะคะ โอเค เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ วันนี้แม่หมอมาเร็วไปเร็ว <laughs> เอาแบบเร็วๆฉับพลันสั้นๆเนาะ โอเคค่ะ ต่อไปผู้ที่เลือกกองไพ่สีแดง กองไพ่สีแดงหินสีชมคริสตัลสีชมพูเนาะ ขอดูค่ะว่า ผู้ที่เลือกหินสีชมพูคริสตัลสีชมพูกล่องไพ่สีแดงนี้ทีม2เนาะ ขอดูพลังงาน energy ของคุณ3ใบ ตอนนี้เหมือนคุณได้พบปะกับเพื่อนๆเพื่อนเก่าสังสรรค์กับคนเก่าๆกับคนรักเก่าหรือกำลังคิดถึงคนรักเก่าคนรักที่อายุน้อยกว่านะคะตอนนี้คุณเป็นคนที่มีพลังงาน energy ที่ดีขึ้นเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์อาจจะมีตัวเลือกเข้ามาหรือมีคนเข้ามาสนอกสนใจคุณนะจริงๆแล้วนะคะ แต่หลายๆอย่างคุณเองก็อาจจะไม่ได้เปิดเผยอาจจะมีความลับหรือหลายๆอย่างคุณมีความสงสัยกับคนที่คุณถามถึงถามหาว่าคนคนนี้ที่ห่างหายจากคุณไปที่เขา move on จากคุณไปหรือที่พวกคุณมีปัญหาปั้นปึง หายจากกันไปคุณอยากรู้ว่าเขามีความลับอะไรกันแน่กับคุณสิ่งที่เขาเป็นสิ่งที่ตัวตนของเขาจริงๆเขาเป็นคนอย่างไรนั่นคือสิ่งที่คุณอยากจะรู้นะคะในตัวตนของคนคนที่คุณถามถึงนะทีนี้เรามาดูค่ะว่า พลังงาน energy ของความสัมพันธ์ที่เขามีต่อคุณถ้าตอนนี้เขาเป็นอย่างไรแล้วกับคุณนะคะ โอเค เขายังคิดถึงนึกถึงวันเวลาและก็วันดีๆที่เคยอยู่ร่วมกันหรือเคยทำอะไรร่วมกันนะคะ แต่บางสิ่งบางอย่างเหมือนเขามีความจำเป็นหรือมีความจำใจที่จะต้อง โยกย้ายเปลี่ยนแปลงออกไปจากความสัมพันธ์ถามว่าเขายังคิดถึงนึกถึงคุณอยู่ไหมเขาคิดถึงนึกถึงคุณอยู่แต่บางครั้งเขาอาจจะไม่ได้แสดงออกในสิ่งที่ เป็นมากนักเขายังมีความโหยหาคิดถึงถวิลหาคุณอยู่เสมอ เขายังคิดถึงวันเวลาที่เคยอยู่เคยกอดเคยอยู่ด้วยกันเคยมีปฏิสัมพันธ์กันบางท่านก็ถึงขั้นที่เคยมีอะไรกันเขายังนึกถึงวันนั้นที่คุณกับเขาได้อยู่ด้วยกันยังนึกถึงสิ่งนั้นนะคะบางท่านยังไม่มีอะไรกันก็คิดถึงถวิลหามีความห่วงใยมีความโหยหานึกถึงเป็นบ่วงเป็นห่วงในความสัมพันธ์และคิดถึงอยากวนเวียนอยากกลับมาถามว่าบางครั้ง เขาหายไปหรือมูฟไปในความสัมพันธ์แต่ถามว่าเขามูฟไปเลยได้ไหมเขาตัดขาดกับเราเลยได้จริงๆไหมเขายังทำไม่ได้นะคะเขายังทำไม่ได้เขายังส่องเขายังคิดถึงเขายังนึกถึงแต่บางครั้งเขาอาจจะไม่ได้แสดงออกให้คุณเห็นว่า เขาส่องคุณเขาดูคุณเขาคิดถึงคุณแต่จริงๆแล้วเขาอยากจะวนเวียนกลับมาและเขาอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้นะคะทีม2นะ ขอดูค่ะแล้วเขาเป็นอย่างไรเขารู้สึกอย่างไรกับเราอีกคะ โอ้โหเขายังรักคุณอยู่เลย เขายังคิดถึงคุณอยู่เลย เขารู้ว่าคุณเป็นคนแบบเก่งอ่ะ คุณเป็นคนที่ให้แรงบันดาลใจแล้วเขาคิดถึงนึกถึงความเก่งของคุณ นึกถึงสิ่งต่างๆที่คุณเคย คุณกับเขาอ่ะเหมือนตัวคุณอ่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่ดูเหมือนมีอีโก้แต่ตัวคุณอ่ะก็มีอะไรที่เหนือชั้นอ่ะแล้วก็แบบเจ๋งอ่ะคือทำให้เขาแบบ ยอมที่จะรับฟังอะไรจากคุณได้อะค่ะเขายังอยากจะเริ่มต้นกับความสัมพันธ์นี้อยู่นะเขายังไม่สามารถที่จะ move on ไปได้ แต่บางครั้งเองเขาก็อาจจะทำอะไรหลาย ๆ อย่างเพื่อตัวเองอยู่ในเวลาขณะนี้เหมือนกันพัฒนาตัวตนพัฒนาตัวเองเพื่อให้ชีวิตก้าวเดิน เพื่อให้ชีวิตการงานการเงินพัฒนาต่อไปได้ในชีวิตของเขา แต่ว่าในส่วนที่เขามีความรู้สึกกับเรา มีความรู้สึกกับคุณ เขายังรักแล้วก็ยังคิดถึงยังรู้สึกดีๆ ในวันเวลาดีๆ ที่อยู่ด้วยกันกับคุณ เขายังไม่สามารถ move on ไปจากคุณได้นะคะ เขาอยากจะวนเวียนกลับมาในความสัมพันธ์นี้ เขายังคิดถึงนึกถึงและรอคอยบางสิ่งบางอย่างเพื่อความเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์นี้เหมือนอยากจะเริ่มต้นกับความสัมพันธ์และก็ความรักกับคุณอีกครั้งเลยอะเท่าที่แม่หมอเห็นในอำนาจของไพ่ทาโร่เนาะโอเคขอดูอีกค่ะว่าแล้วพลังงานจะเป็นยังไงข้างหน้านะคะในความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนาะ เขาพยายามปรับตัวแล้วก็เปลี่ยนแปลงพยายามเข้าใจสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์กับคุณนะพยายามที่จะเรียนรู้หลายๆอย่างเรียนรู้กับชีวิตเรียนรู้กับบทบาทความสัมพันธ์ไม่ว่าจะกับคุณหรือชีวิตของเขาแต่คือความสัมพันธ์เนี้ย ที่เขาเป็นอะ คือเขาอะ เขาไม่อยากจะผูกมัดสถานะกับใครณตอนนี้แต่เขาอะยังมีความรักและยังมีความคิดถึงคุณอยู่นะ ถ้าเขาเหมือนเขาอยากจะกลับมาวนเวียนมาในความสัมพันธ์กับคุณน่ะเขายังไม่ได้ให้สถานะเราแต่เขาเหมือนอยากจะกลับมาแล้วไม่อยากให้ ตีกรอบความสัมพันธ์หรือซีเรียสหรือ ที่จะให้ทุกอย่างเป็นแฟนหรือเป็นอะไรที่ชัดเจนได้คือเขาอยากจะกลับมาเริ่มต้นเขายังคิดถึงเขายังห่วงหาเขายังเป็นห่วงเราอยู่นะคะเขายังไม่ได้ไปไหนจากความสัมพันธ์เขาพยายามสอดส่องพยายามเป็นห่วงเป็นใยถามไถ่กับเพื่อนหรือคนใกล้ตัวนะคะเขาอยากจะเริ่มกับความสัมพันธ์นี้แต่การเริ่มกับความสัมพันธ์นี้ไม่ คือเขาอะเป็นคนที่แบบ เป็นตัวของตัวเองมากแล้วก็ยังชอบอะไรที่สถานะที่แบบไม่ผูกมัดฉะนั้นการกลับมาหรือการที่อยากจะกลับมาเขาอยากแบบว่าทำทุกอย่างให้มันเป็นเบาๆสบายๆได้ไหมอยากอยู่อยากแบบอยากคุยอยากมีคุณแบบนี้แต่ว่าไม่ผูกมัดสถานะกับเรานะคะนี่คือสิ่งที่เขาเป็นในสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณนะถามว่าเขา move on ได้หรือยังเขายัง move on ไม่ได้เลยนะเขายังไม่ได้ไปจากคุณเขาอยากจะวนเวียนกลับมาแล้วอยากจะกลับมาเริ่มต้นอยากจะมาติดต่อสื่อสารอยากจะพูดคุยกับคุณอยู่นะคะและอยากจะขอโอกาสกับความสัมพันธ์นี้นะ โอเคขอดูอีกค่ะว่า สถานะความสัมพันธ์ต่อไปจะเป็นอย่างไรอีก ไพ่หล่นดีมากเลยอะ <laughs> อ่ะขอดูค่ะ ขอดูให้คุณค่ะว่าจะเป็นอย่างไรให้กับคุณอีกนะโอเค บางท่านหรือคุณสถานะการงานการเงินของคุณอาจจะดูอาจจะมีกว่าไหมนะคะหลายๆอย่างในเรื่องของการเงินความรู้ความสามารถตัวคุณเองก็มีดีอะไรหลายๆอย่างแต่ที่สำคัญไม่ว่าอะไรจะเป็นอย่างไรก็ตามคุณกับเขามีความผูกพันกันพวกคุณเคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันอาจจะเป็นการทั้งช่วยเหลือเรื่องเงิน หรืออาจจะเป็นการช่วยเหลือเรื่องให้ แนวทางการทำงานแนวทางการใช้ชีวิตแต่ที่แน่ๆคือว่าพวกคุณมีจิตที่ผูกพันมีอะไรที่มีความรู้สึกหวังดีและก็ปรารถนาดีต่อกันนะคะมันไม่ใช่แค่แรงความต้องการความใคร่หรือความต้องการในเรื่องของ18บวกอย่างเดียวหรือความชื่นชอบหลงใหลตรงนั้นแต่มันเป็นห่วงเป็นบ่วงแห่งความสัมพันธ์ที่มีเยื่อใยต่อกันในความสัมพันธ์นี้นะจ๊ะ เขายังรู้สึกคิดถึงคุณ เขาพยายามที่จะตั้งสติแล้วก็ทบทวนเรื่องราวต่างๆระหว่างคุณกับเขาแต่ความรักเนี้ยเขาอาจจะ ไม่ได้ ผลีผลามเข้ามาเลยเขาค่อนข้างที่จะ มี คิดอะเหมือนคิดทบทวนแล้วก็คิดในเรื่องของว่าทำแบบไหนทำอย่างไรความสัมพันธ์เนี้ยมันถึงจะ ไปต่อกันได้และพัฒนากันได้แบบไม่เครียดไม่ซีเรียสจนเกินไปนะคะเหมือนตัวเขาพยายามที่จะปรับตัวเองปรับอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะเพื่อขอการเริ่มต้นใหม่หรือมีการเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์พวกคุณอาจจะได้กลับมา วนเวียนกลับมาพูดคุยหรือกลับมาสานความสัมพันธ์และเริ่มต้นความสัมพันธ์กันอีกในวันเวลาที่เหมาะสมในวันที่เขาตกผลึกหรือแก้ไขกับปัญหาสถานการณ์ของชีวิตของเขาได้แล้วนะคะ อันนี้คือพลังงานของเขาที่มีต่อคุณนะคะที่รัก ทีนี้เรามาดูค่ะว่าแล้วถ้าเขาฝากข้อความถึงคุณสี่ข้อความเขาอยากฝากอะไรถึงคุณ รักคุณล้นใจเห็นไหมอ่ะเขายังรักคุณอยู่เลย อยากเห็นหน้า คุณคือคนที่ตามหามานาน รักฉันนี้เพื่อเธอว้าว สงสัยคงไปเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างแล้วคงจะรู้แล้วแหละว่าคนที่ดีที่สุดและคนที่ ดีกับเขามากที่สุดก็คือคุณน่ะเขาก็เลยลืมคุณไม่ลงเลยเนาะเอาเป็นว่าก็ขอให้คุณสมหวังแล้วก็ปรารถนาในความรักความสัมพันธ์ถ้าคนคนนี้เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณเป็นคนที่มีความผูกพันทางจิตวิญญาณและดีกับคุณได้จริงๆขอให้คุณสมปรารถนาในสิ่งที่คุณรอคอยนะคะแม่หมอไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ ต่อไปผู้ที่เลือกทีมสีม่วงนะคะทีมสีม่วงเห็นไหมสีม่วงเป็นมืดๆเนาะเอาสีขาวมาแซม อ่ะขอดูค่ะว่าทีมสีม่วง ทีมสีม่วงพลังงาน energy ของคุณเป็นอย่างไรแล้วในเวลาขณะนี้นะคะ ตอนนี้เหมือนคุณมีบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบที่สูงขึ้น บางท่านก็ มีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการงานเรื่องของการเงินมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ เหมือนคุณกำลังเจอกับความรักความหวังใหม่สิ่งใหม่ หรือการรอคอยใครสักคนหนึ่งให้กลับมา หรือรอคอยคนคนนั้นที่คุณคิดถึงที่คุณมีปัญหา ที่คุณมีอะไรที่การจากไปหรือการไม่ได้เคลียร์กันแบบลงตัวอะไรประมาณนั้นนะคะ เหมือนตัวคุณมีความรับผิดชอบอะไรหลายอย่างเกิดขึ้นสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณค่อนข้างที่จะนิ่งนะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่า เขาคนนั้นมีพลังงานความรักความสัมพันธ์กับคุณเป็นแบบไหนนะคะที่รัก เขาค่อนข้างที่จะเจอกับปัญหาเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ เรื่องการงานเรื่องความรับผิดชอบที่หนักเรื่องปัญหาเรื่องของการงานค่ะขอโทษทีไม่ใช่เรื่องของการเงินนะ การแบกรับภาระการแบกรับกับความไม่พร้อม การเริ่มต้นกิจการการงานหรืองานที่ มีอุปสรรคเหมือนเขากำลังเจอเรื่องของความรับผิดชอบขนาดหนัก เหมือนมีคนทิ้งภาระให้กับเขาที่เขาต้องแบกรับภาระ ตอนนี้เขานึกถึงคิดถึงคุณมากๆ เขาต้องการกำลังใจในชีวิตนะคะ แล้วเขาเป็นอย่างไรกับเรา เขารู้สึกอย่างไรกับเราในเวลาขณะนี้คะ เขานึกถึงคิดถึงคุณมากๆเลยในเวลาขณะนี้นะคะ เขารู้สึกท้อและก็เหนื่อยกับเรื่องของการงานเรื่องของการใช้ชีวิต เขายังนึกถึงยังคิดถึงคุณนะ เขาคิดถึงคุณมากๆนะ เขายัง move on ไม่ได้นะคะ เขารอคอยเวลาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้สถานการณ์มันดีขึ้น เขาอยากจะติดต่อสื่อสาร เขาอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์นะ เขายังคิดถึงวันเวลาดีๆที่มีคุณอยู่ คิดถึงวันเวลาที่คุณอยู่เคียงข้างในวันที่เขาลำบากนะจ๊ะ เขารู้สึกอย่างนั้นกับคุณนะ เขาอยากจะเริ่มต้นกับความสัมพันธ์ เขาก็ส่อง เขาก็ดูคุณว่าชีวิตของคุณเป็นอย่างไรแล้ว คุณมีความสุขอยู่ได้ดีไหม เป็นอย่างไรบ้างกับชีวิตนะคะ นี่คือสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณนะ เขายังคิดถึงนึกถึงคุณเสมอ เขารู้สึก ในวันที่เขาเหมือนเจอเรื่องมรสุมชีวิต เขาเคยมีคุณอยู่เคียงข้าง วันนี้มันจะเป็นไปได้อีกไหมในวันที่ จะมีคุณอยู่เคียงข้างเขาอีกสักครั้งหนึ่งในสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณในเวลาขณะนี้นะคะ เขารอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคเรื่องของการงานการเงินหรือตามหาชีวิต ความเจริญรุ่งเรืองในเรื่องของการเงินนะคะบางทีเขาเองก็อาจจะยึดติดเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานเรื่องของการเงินจนมากเกินไปจนลืมนึกถึงความรู้สึกของเรา เหมือนเขากำลังฝ่าฟันกับอุปสรรคเพื่อต้องการตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้นเหมือนตัวเขาอะมันเป็นอะไรที่ยุ่งกับเกี่ยวเรื่องเงินเงินงานงานเนาะทีเนี้ยเอาไปมาเขาก็เลยไม่ได้โฟกัสอยู่ที่ในเรื่องของความรักมากนักอะค่ะ แต่ถามว่าในตัวตนของเขาที่เขามีความรู้สึกกับคุณเขา move on ได้ยังเขายัง move on ไม่ได้เขายังมีความหึงหวง ยังมีความเป็นห่วงเป็นใยยังมีความหวังอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้ ยังคิดถึงนึกถึงรอคอย เหมือนเขารอการจัดการเคลียร์สถานการณ์เรื่องของการงานเรื่องของการเงิน หรือเรื่องการที่จะฟันฝ่ากับอุปสรรคเพื่อตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีขึ้นนะคะ แล้วเขาอะเมื่อวันที่มันมีวันที่เขาได้รับการเฉลิมฉลอง หรือการที่ได้รับตำแหน่งหรือ ปลดภาระอะไรต่างๆ เกี่ยวกับความรับผิดชอบได้ในชีวิตของเขาได้ เขาจะกลับมาติดต่อคุณ เขาจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้กับคุณนะคะ เขายังไม่สามารถที่จะ move on หรือไปจากคุณได้ เขายังคิดถึงนึกถึง ยังรอคอยที่ จะกลับมาติดต่อสื่อสารคุณนะ ในวันที่เหมาะสมในวันที่ เขาเคลียร์ทุกอย่างในเรื่องราวของชีวิตเขาได้ เขาอยากจะกลับมาเริ่มต้นในความสัมพันธ์ อยากจะมาติดต่อสื่อสารคุณ แต่ในความรักความสัมพันธ์นี้ คนที่คุณนึกถึงคนที่คุณคิดถึง คุณต้องใช้ความอดทนมาก ๆ ในการที่เหมือนรอเขาอะเหมือน บางทีก็ไม่รู้ว่าคุณจะสามารถรอตรงนี้ได้ไหม เพราะว่ามันบางทีชีวิตของเขามันก็ไม่ง่ายไง ในเรื่องของชีวิตของเขาอะค่ะ อะขอคำแนะนำให้คุณ อะตัวคุณเองก็อย่าไปเครียดอย่าไปซีเรียสจริง ๆ มากขนาดนั้นนะ ถึงถ้าคนคนนี้เป็นคู่ของคุณแล้ว วันนั้นที่เขาเคลียร์ได้เดี๋ยวถ้ามันเป็นเวลาที่เหมาะสม พวกคุณก็อาจจะได้กลับมาคุยกัน แต่ที่แน่ๆตัวคุณน่ะก็มีความสุขอยู่ได้ คุณมีชีวิตมีครอบครัวหรือมีคนที่รอคอยคุณอยู่บางที การที่คุณรอคอยใครสักคนรอคอยความหวัง ถ้าคุณนึกถึงคนคนนี้การกลับมาของคนคนนี้ คุณก็อาจจะได้กลับมาคุยกัน และก็สิ่งที่คุณคาดหวังไว้ก็จะเป็นสิ่งที่คุณปรารถนาก็จะเป็นจริงนะคะ แต่ว่าตอนนี้ให้คุณโฟกัสในเรื่องของความสุขของตัวเองในเรื่องงานในเรื่องของการเงิน ให้เขาได้ไปเคลียร์ชีวิตของเขาก่อนนะคะ ถามว่าเขา move on ได้ไหม เขายัง move on ไปจากเราไม่ได้ ไพ่พระขึ้นแล้วการกลับมาของคนคนนี้ เมื่อคนคนนี้มีศีลเสมอคุณ หรือพวกคุณถูกกำหนดไว้แล้วจากโชคชะตาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์พวกคุณจะวนเวียนกลับมาในวันที่เหมาะสม วันที่เขาเคลียร์พลังงานเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องธุรกิจของเขาได้ดี ได้สำเร็จเสร็จสิ้น พวกคุณจะมีวันเวลาดีๆที่เหมาะสมแล้วกลับมาพูดคุยกลับมาเจรจาและกลับมาเคลียร์กันในทิศทางที่ดีแล้วก็มีความสุข เหมือนวันนั้นพวกคุณจะถูกปลดปล่อยคำว่าปลดปล่อยนี่คือมันเป็น The Fool ไม่ใช่ปลดปล่อยเหมือน The Judgment ก็คือว่ามันเป็นการปลดปล่อยเหมือนว่าคุณเองจะมีความสุขทางใจเขาเองก็มีความสุขความทางใจ ความสัมพันธ์ความรักของคุณเหมือนจะเป็นเบาๆ เป็นสบายๆ เป็นไม่เครียดไม่ซีเรียส เหมือนค่อยๆดูใจค่อยๆคบกันไป การกลับมาการเริ่มต้นหรือการที่จะมีปฏิสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งน่ะ มันจะไม่เครียดหรือไม่ซีเรียส เพราะวันนั้นน่ะเหมือนคุณต่างคุณแล้วก็เขาเหมือนเคลียร์สถานการณ์เรื่องของชีวิตได้ลงตัว แล้วก็กลับมาคุยกันแล้วกลับมา พูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเค คนที่คุณนึกถึงคนที่คุณคิดถึงเขายังไม่สามารถ move on ไปจากคุณได้นะ เขายังมีความคิดถึงนึกถึงคุณอยู่นะคะ แต่สถานการณ์ของชีวิตของเขา เขาก็อาจจะไปตามหาในเส้นทางของเรื่องของการงานเรื่องของการเงินปัญหาของเรื่องชีวิตที่เขามีความรับผิดชอบแล้วก็แบกรับอยู่ในเวลาขณะนี้นะคะ ฉะนั้นตัวเรานี่แหละว่าเราจะอดทนรอได้ไหมแต่อย่างไรก็ตามไม่จำเป็นต้องขนาดต้องเคร่งเครียดตั้งหน้าตั้งตาอะไรขนาดนั้นนะคะ เราก็มีความสุขของเราในความฝันในสิ่งที่เรา อยากจะทำให้เรามีเงินมีทองมีอะไรที่ดีในชีวิตครอบครัวเราก็ทำไปได้เลย ไม่ต้องไป ใจจดใจจ่ออยู่กับเขาจนซะอย่างเดียวนะมันทำให้แบบชีวิตเราแบบซีเรียสหรือเครียดไปซะเปล่าๆเมื่อศีลเสมอกันเมื่อสิ่งที่ถูกกำหนดไว้แล้ว ทุกอย่างมันจะเป็นเวลาที่เหมาะสมและจัดสรรมาให้คุณได้พบเจอกันเองในวันนั้นนะคะ รอคอยการได้อยู่ด้วยกันในสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ อยากเห็นหน้า มีความสุขที่ได้รู้จักคุณ ฉันหวังว่าคุณจะเข้าใจในตัวฉันนะคะอันนี้คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะที่รัก แม่หมอเป็นกำลังใจให้ขอให้คุณพบเจอกับแสงสว่างของความสัมพันธ์และความรักขอให้คุณพบเจอกับเนื้อคู่ที่ศีลเสมอกับคุณ ขอให้คุณพบเจอกับรักที่ปลอดภัย แม่หมอเป็นกำลังใจให้กับคุณเสมอ ชอบกดไลค์กด Subscribe กดติดตามแม่หมอด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย